สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกคลิปแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคม 2566 เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่คืออีกหนึ่งอาชีพของครูมดนะคะ ผักที่เพื่อนๆเห็นในแปลงเนี่ยเป็นผักนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าผักเป็ดน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ ใบใหญ่มาก อันนี้สดไร้สารไม่มีสารเคมีเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นะคะแต่ตอนนี้แมลงเขาก็เริ่มมาช่วยกันกินแล้วค่ะเนี่ยเพื่อนๆเช้านี้นะคะ เป็นคิวที่ ครูมดจะต้องตัดแล้วล่ะค่ะนะคะเนี่ยค่ะตัดแล้วก็เพื่อจะทำปั่นส่งเข้ากรุงเทพนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆดูดิคะ งามมาก <laughs> เห็นไหมคะอันนี้คือความสุขนะคะความสุขของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะเนี่ยค่ะอีกหนึ่งอาชีพของสองคนตายาย ปลูกผัก ไม่ขายผักนะคะแต่ว่าเอาผักนั้นไปแปรรูปเป็นน้ำผักปั่นผลไม้นะคะใครสนใจนะคะทุกวันอังคารสำหรับคนในกรุงเทพหรือคนจังหวัดนครปฐมนะจังหวัดนครปฐมเนี่ยสั่งได้ทุกวันนะคะส่วนกรุงเทพนั้นเนี่ยลองทักทายนะคะเบอร์โทรเวลาที่ขึ้นหมอดูลองขึ้นบนที่กระดานนะคะ เราส่งทุกวันอังคารนะคะเข้ากรุงเทพทุกวันอังคารนะคะเนี่ยค่ะนะคะสดไร้สารปลอดภัยหายห่วงนี่คืออีกหนึ่งอาชีพเห็นไหมคะคนเรามันมีมากได้มากกว่าหนึ่งอาชีพค่ะนะคะ ตั้งใจทำแบบนี้คือที่แรกทำเล่นๆนะคะเพื่อนๆทำไปทำมาเป็นอาชีพเลยนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยอ้ายโอ้ยใบงามมากแล้วเพื่อนๆดูเนี่ยคลิปที่เราเคยลงไปนี่โหระพานี่โหระพาโอ้โหเป็นไงล่ะ เพื่อนๆเอาไปมาช่วยกันเอาไปทานได้นะคะเนี่ยเอาไปผัดมะเขือยาวนะฮะเอาไปยำปลากระป๋องก็อร่อยค่ะอันนั้นค่ะเนี่ยพี่ชยุทธไปดูนู้นหน่อยนะคะเนี่ยแปลงนู้นน่ะที่เราลงล้อยางไว้อะอ่อมแซบอะงามมากเนี่ยค่ะ นะคะ อุ้ยเหอะกับผักที่ปลูกเนี่ย งามจริงๆค่ะ โอ้โห แมลงมาช่วยกันกินแล้ว ก็ดีใจกับแมลงด้วยนะเพราะของเรามันไม่มีสารเคมี นะ แมลงก็เลย ชอบ เป็นไงคะเพื่อนๆอันนั้นเขาเรียกว่าเบญจรงค์ห้าสีหรืออ่อมแซบแต่ละภาคก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นนะผักนะคะส่วนมากผักของคุณมดเนี่ยก็จะเป็นผักพื้นบ้านนะคะแล้วก็ เป็นผักปลอดสาร ปลูกเองนะคะ ปลูกเอง ขายเอง นักเลงพอ แน่ <laughs> เป็นไงคะเพื่อนๆ เนี่ยมีความสุขค่ะ เนี่ยความสุขของผู้สูงอายุนะคะ อย่า เขาเรียกอะไร อย่าปล่อยลมหายใจทิ้งไปวันๆ นะคะ แล้วก็อะไรคะ ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็เล่นอะไร TikTok อย่างเงี้ย เล่นไปเล่นมานะคะ YouTube อย่างเงี้ยนะคะ โอ้ สายตาเสียหมดค่ะ แบ่งเวลามาทำอย่างเงี้ย กิจกรรมนะคะ ทีแรกก็ทำเล่นๆ นะ ตอนนี้ทำจริงๆ นะ โห ดูกอนี้ดิป๊าป๊านี่ นี่ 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 โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลย ลูกค้าของครูมดกับพี่ชยุทธดูนะคะเนี่ย ไม่กินจะทนไหวไหมคะ ไม่มีสารเคมีใดๆ เลยเนี่ยค่ะ นะคะ เนี่ย อันนี้คือความสุข โอ้โห เป็นกำเลยดูดิ ดู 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 เต็มกะละมังละ อันนี้ก็จะมาดู เนี่ย อย่างโหระพาเนี่ยเพื่อนๆ เราต้องคอยหลอกเขาไว้ โหระพากับกะเพราเนี่ย ถ้าเขาออกดอกเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะเตรียมตัวตาย เขาคิดว่าเขาแก่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราตัดไม่ทัน เพราะมันเยอะมากอะค่ะ นะคะ เนี่ยสัปดาห์นี้เราจะตัดเขาให้หมดเลย เราจะต้องหมั่นตัดเขาเนี่ยค่ะ พอตัดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ พอเขาออกดอกปุ๊บเนี่ยนะคะ เราต้องรีบตัดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ตัดเขาเนี่ย เขาจะแก่แล้วเตรียมตัวตายแล้ว เขาคิดว่าเขาอะแก่แล้วนะคะ อันนี้เทคนิค อันเนี้ยเรากินไม่ทันค่ะ ใช้ไม่ทันมันเลยออกดอกอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เพื่อนๆ อันเนี้ยความสุข นู่นๆ มะเขือ ดูมะเขือก็มีอยู่อันนึง เห็นมะเขือไหมคะ ไปที่มะเขือ ดูลูกมะเขือ มะเขือม่วง <laughs> เมื่อวานนี้ยังเก็บไปแกงอะไรคะ เก็บไปแกงเขียวหวานนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ย ความสุข พูดทุกวันมีความสุขนะคะ ค่ะ เพื่อนๆ ลองทำดูเนี่ยค่ะ ถ้ามีพื้นที่น้อย ก็ใส่โลงใส่เข่งอะไรเงี้ยได้หมดเลยค่ะ นะคะ โอ้ มันเยอะมากเลย ป๊าจะตัดกอไหนดีเนี่ย อ่ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆ ชมนะคะ ผักปั่น สวนผักนะคะ ที่จะทำเรื่องน้ำผักปั่นของครูมดเนี่ยค่ะ เสาร์อาทิตย์จันทร์ที่บอกว่ายุ่งก็จะลงสวนอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูนี่ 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 นะ เขาออกดอกแล้ว เตรียมตัวตาย ตัด ยังไม่ตายนะคะ ตัดเลยค่ะ นะคะ โอเค